สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมารับเหรียญนะครับผมฟรีนะครับ ยู แอล ที ไอ เอ็กซ์ นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เปิดมาก็เป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับผม แล้วก็กดไปที่ สาม จุดไข่ปลานะครับ ด้านบนขวานะครับ เปิดในเบราว์เซอร์นะครับ กดใส่โปรแท็บนะครับ หรือโคมก็ได้นะครับ พอมาหน้าต่างนี้นะครับผม ก็ลองเลื่อนมาดูนะครับผมเหรียญนี้ก็ค่อนข้างที่น่าสนใจนะครับ มีจุดเด่นเยอะพอสมควรนะครับผม มี Stake นะครับ มีอะไรอะ DeFi มี GameFi นะครับ เว็บ สามจุดศูนย์ นะครับ อื่นๆที่จะตามมาอีกนะครับ โอเคนะครับผม วิธีการรับนะครับผมก็กดที่เริ่มตอนนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะลิงก์มานะครับผมให้เราสมัครนะครับ รหัสผ่านนะครับผมใส่แปดตัวนะครับผม ภาษาอังกฤษด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็แก้แคปชั่นนะครับ แล้วก็ กด ตรงนี้นะ กดจดจำนะครับ แล้วก็ลงชื่อนะครับ โอเคนะครับผมท่านผู้ชมครับ จากนั้นนะครับผมเราก็จะทำการ ป้อนที่อยู่นะครับผมเป็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ หรือ B บี อี พี ยี่สิบ ก็ได้นะครับ ผมจะใช้เป็น บี อี พี ยี่สิบ นะครับ เอามาจาก Trust Wallet นะครับ เปิด Trust Wallet มานะครับผมไปที่ Smart Chain นะครับ ตรงนี้นะครับผม กดแลกสิทธิ์นะครับ แล้วก็ Copy ตรงนี้นะครับ สำเนานะครับผม ทำสำเนานะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ จากนั้นก็บันทึกนะครับ จากนั้นนะครับท่านผู้ชม กดไปที่สามขีดนะครับ ข้างรูปตัวคนนะครับ ไปที่ AirDrop นะครับ กดที่ AirDrop แล้วก็ติดตาม Twitter นะครับ กดติดตามนะครับ กดนะครับ แล้วก็มาติดตาม ย้อนกลับแบ็กกลับนะครับ แล้วก็ช่องโทรเองนะครับ Telegram นะครับ กดเปิด Telegram กดจอยนะครับ จอย แล้วก็ย้อนกลับนะครับ จากนั้นมาที่ Facebook นะครับ เปิด Facebook เอ่อ ตรงนี้เข้าร่วมกลุ่ม โอเคนะครับ ย้อนกลับนะครับ แล้วก็ discuss นะครับ discuss ตอบ ตอบรับการเชิญชวนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะ น่าจะได้แล้วมั้ง ย้อนกลับดูนะครับ ย้อนกลับดูนะครับ มันจะเป็นสีน้ำเงินหรือเปล่านะ อืม เข้าร่วมแล้วนะครับ อืม โอเคครับ ตอนนี้ติดตามแล้วครับ กี้มันหลุดไปนะครับ ก็เลยทำใหม่นะ <coughs> รับ หนึ่งร้อย UTX นะครับผม จากนั้นนะครับ กดข้างล่างนะครับ รับโทเค็น ได้แล้วนะครับผม จากนั้นไปที่สามขีดเหมือนเดิมนะครับ แผงควบคุมนะครับ นี่ครับ ได้เท่ากับ สามสิบห้า นะครับ สามสิบห้า ดอลลาร์นะครับ อ่า เหรียญนี้นะครับผม สามารถไป stake ได้นะครับ stake ก็คือเดิมพันนะครับ กดตรงนี้นะครับผม จากนั้นนะครับ เดิมพันนะครับ ใส่นะครับ หนึ่งร้อย นะครับ กดยืนยันนะครับผม ก็คือที่ได้มาเมื่อกี้นะครับผมก็ stake หมดเลยนะครับ กดยืนยันนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับในการ stake นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะบอกรายละเอียดนะครับผมกำไรนี่ยังยังไม่ได้นะครับ รอนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผม ส่วนอันอื่นนะครับก็มี เอ็น เอฟ ที นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ ต้องมี มีมีเหรียญนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีเหรียญเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถโอนเหรียญครับ มาทำการซื้อ USTX ได้ครับ เพื่อที่จะไปทำการ stake นะครับ ก็มีเหรียญหลายเหรียญเลยนะครับ ก็รอผลกำไรจากการ stake นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนแล้วครับผม บ๊ายบาย